สวัสดีครับ ผมช่างบาสจากเพจขอแค่มีปลั๊กนะครับ สวัสดีวันหยุดนะครับเพื่อนๆวันนี้ผมมาให้ดูไฟ มีหลายท่านยังเห็นว่าไฟอันนี้เป็นยังไงนะครับ อันนี้ผมประกอบคร่าวๆมา เสียบคร่าวๆนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้ต่ออะไรเลย ต่อแค่ไฟกับปุ่มกดนะให้ดูก่อนว่า อันนี้ดูข้างนอกก่อนนะครับเห็นไฟมันส่องอยู่ข้างในเดี๋ยวผมถอดให้ดูครับ ถอดน็อตสองตัวแป๊บเดียวครับ นี่ครับ ถอดน็อตสองตัวมาแล้ว เนี่ยเหมือนหลอดเขาจะเป็น อาร์ จี บี เลยครับ ความรู้สึกของผมนะครับ คิดว่าอาจจะน่าจะเป็น อาร์ จี บี น่าจะทำสีอื่นได้อีก แต่ตอนนี้อาจจะยังทำไม่ได้ หรือว่าจะเป็นแบบนี้เลยก็ยังไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าผมดูจากลักษณะครับ มันเป็น อาร์ จี บี หรือไม่ก็เพราะว่ามันมีสามดอทข้างในนะครับ ให้ดูในเม็ด ในตัวชิปของชิปชิปชิป แอล อี ดี นะครับนะครับ มันจะมีอยู่สามจุดข้างในครับ มีจุดข้างในสามจุด ผมเลยเดาว่าอาจจะเป็น อาร์ จี บี อย่างนี้ครับนะครับ ก็หลักการประมาณนี้สำหรับท่านที่สงสัยนะครับ ก็อันนี้ทำให้ดูกันแล้วเรียบร้อย ดูที่แสบตากันไปเลย ก็เป็นเหมือนกันครับ อีกด้านก็เหมือนกันเนี่ยครับ ด้านไหน แต่ว่าเขาทำขั้วมาให้เสียบสลับไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นสี่พิน อันนี้จะเป็นสามพินนะครับ เพราะฉะนั้นใส่สลับไม่ได้นะครับ ฝากไว้ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ วันนี้ผมช่างบาส สวัสดีครับ